ครับพาไปดูเรื่องของผังเมืองที่จังหวัดแพร่กันบ้างนะครับ จังหวัดแพร่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการวางและจัดทำผังเมืองรวมเมืองแพร่ ขณะที่ชาวตำบลป่าแมดนะครับไม่เห็นด้วยกับผังเมืองหวั่นกระทบต่อการพัฒนาครับ ที่หอประชุมนพรัตน์โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในการเปิดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อผังเมืองรวมแพร่ ปรับปรุงครั้งที่สาม โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ประชาชนเข้าร่วมประชุมครับ ซึ่งเป็นไปตามการกำหนดการพัฒนาพื้นที่ภายทางกายภาพ การใช้ประโยชน์ที่ดิน การคมนาคมและขนส่ง สาธารณูปโภค และสาธารขออภัยครับ พร้อมทั้งกำหนดแนวทางมาตรการทางผังเมือง ในการส่งเสริมและควบคุมการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นไปอย่างเป็นระเบียบครับ
ทางด้านของนายสุภวัฒน์สุภสิรินายกเทศบาลตำบลป่าแมดอำเภอเมืองจังหวัดแพร่พร้อมด้วยตัวแทนในชุมชนค่ะได้รวมตัวการคัดค้านร่างผังเมืองรวมฉบับใหม่เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการประกาศให้พื้นที่บางส่วนของเขตเทศบาลตำบลป่าแมดนั้นเป็นพื้นที่สีขาวมีกรอบและเส้นทแยงสีเขียวคือพื้นที่อนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรมซึ่งไม่สามารถพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและการลงทุนเชื่อว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้จึงขอให้มีกระบวนการหารือและทบทวนและให้หน่วยงานกำหนดเกณฑ์การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในพื้นที่ในการจัดทำผังเมืองดังกล่าวค่ะ
ครับ เป็นประเด็นสำคัญนะ